สวัสดีค่ะทุกคน ป้าแมงพาทุกคนมา ดูมัลเบอรี่นะคะ เห็นไหมคะมัลเบอรี่ ช่วงนี้เป็นช่วงของมัลเบอรี่ออกนะคะ เห็นไหมคะ เต็มเลย บางที่นะคะ อย่างเช่นต้นที่บ้านของป้าแมงนะคะ ที่บ้านแม่ของป้าแมง ก็ดำแล้วนะคะ กินได้แล้วของป้าแมงก็เริ่มแดงบ้างก็มีนะคะ เห็นไหม ดกเหมือนเดิมค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ดกเหมือนเดิมค่ะ ต้นมัลเบอรี่ปลูกง่ายนะคะ ทุกคนถ้าเขาติดแล้วนะคะ ก็เก็บเกี่ยวกินได้ตลอดปีนะคะ แล้วก็แค่ บำรุงดินนะคะ รดน้ำสม่ำเสมอนะคะ หรือบางครั้งก็หน้าฝนเราก็ไม่ต้องรดน้ำนะคะ เขาก็จะอยู่ของเขาได้ เขาก็จะแตกกิ่ง แล้วก็แตกใบ แต่หน้านี้เขาจะ ใบ ร่วงนะคะ แล้วก็ออกมาเป็นช่อดอกเลยนะคะ เห็นไหมคะ ก็ติดเต็มดกเหมือนเดิมค่ะทุกคน มัลเบอรี่ที่บ้านนาของป้าแมงนะคะ ปีที่แล้วเสียดาย ป้าแมงไม่ว่างเก็บหูถ้างั้นก็กวนนะคะทำแยมกินกับขนมปัง ปีที่แล้วลงร่วงเต็มพื้นดินแดงดำเต็มไปหมดเลย ปีนี้ป้าคิดว่าป้าจะเก็บ หวังว่าคงจะเก็บทันนะคะ ไปทำเป็น แยมนะคะ แยมกินกับขนมปัง เห็นไหมคะดกเต็มเลย หวังว่าจะเก็บทันตอนที่มันตก ตอนนี้นกประหลอดนะคะ นกตัวเล็กตัวน้อยก็มา เต็มเลยเพราะว่าเขาชอบ ต้นมัลเบอรี่นี่จะมี ผลดก นกชอบมาค่ะทุกคนเห็นไหม เก็บกิน แล้วก็เก็บแบ่งปันด้วยนะคะทุกคน บ้านเพื่อนบ้านที่เขาไม่มี เราก็เก็บใส่ถุงเอาไป แบ่งปันนะคะ แจกจ่ายค่ะ เห็นไหม สวยงาม <laughs> ดกมากเลยค่ะ ดกเหมือนเดิม ก็ วันนี้คลิปนี้ป้าแมงก็มารีวิวนะคะ ต้น ลูก มัลเบอรี่ค่ะ ปลูกครั้งเดียวก็กินได้ตลอด เก็บกินได้ตลอดไปนะคะ แค่บำรุงดินแล้วก็รดน้ำนะคะ ให้เขา แล้วก็ขยันตัดกิ่งนะคะ ถ้าตัดกิ่งได้ก็จะดีนะคะ ดูป้าแมงไม่มีเวลาตัดกิ่งสูงขึ้นนู่น เต็มไปหมดดู มีลูกเต็มไปหมดเลย สูง ก็เก็บยากอยู่ ดูสิ ดูเห็นไหมคะทุกคน สูงขึ้นนู่น ดู เต็มไปหมดเลยดก เนาะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน มาอัปเดตแล้วก็มารีวิว ต้นมัลเบอรี่ค่ะ เป็นหน้าที่มัลเบอรี่ออก โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ